ต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าฟ้าฟางฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
ค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอกินยานี้แล้วก็ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ ประมาณกล่องที่สองมันก็เริ่มเริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
ทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมออะไรคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านให้มาให้มากินดีคอนแทคเหมือนดิฉันนะ
ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
เป็นต้อกระจก มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ดวงตาผ้ามัว มองมองไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดเลย
ค่ะ
พอกินคอนแทคเข้าไปก็ รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจ้ะ
ต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา ตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่าหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
ไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสักสามสิบ สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่ง ดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กิน ดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไง ไปไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อกระจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะ ตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอก มันถางแค่นี้แค่นี้มองหน้าจำไม่ได้แล้วอ่าใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น นะดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตา